สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวรอ มืออาชีพครับมืออาชีพ <laughs> โอ้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราจะพามาชมชุดเครื่องเสียง 8x8 ในงบประมาณของชุด V3 ครับตัวนี้นะครับลูกค้าอัปเดตขึ้นมาวันนี้เราอยู่ที่วัด อะไรนะผาซ่อน วัด อะไรนะอาจารย์ตอง
ศรีวิสัย
วัดศรีวิสัยหรือศรีวิไล วัดศรีวิไลครับ อำเภออะไรนะ อำเภอสุวรรณคูหา
แล้วกูหา
จังหวัดหนองบัวลำภูครับวันนี้นะครับอยู่ที่ วัดศรีวิไล อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภูครับวันนี้ติดภูเขาครับวันนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆครับวันนี้บรรยากาศถือว่าดีมากวันนี้ก็ชุดเครื่องเสียง 8x8 ครับเป็นชุดของ V3 ครับวันนี้ลำโพงเป็นรุ่น V3 นะครับ12 นิ้ว 1x1 อัปเดตขึ้นมาจากโปรโมชั่นพิเศษครับวันนี้ครับกับ sub bass เทอร์โบ18 นิ้วเรามาดูกันก่อนครับวันนี้นี่ครับ วันนี้ลั่นวัดนะครับวันนี้ลั่นจริงๆครับตัวนี้ sub bass เทอร์โบ 18 นิ้วไม่อัตราภูเขาลำโพง ID Voice 4 นิ้วคุณภาพอีกหนึ่งรุ่นครับวันนี้เทอร์โบเรียกว่าอัดได้แรงครับตัวนี้เทอร์โบเต็มสูตรแล้วตัวนี้คุณภาพถือว่าเบสแน่นๆครับตัวนี้อัดได้เต็มที่ครับตัวนี้ 18 นิ้วเทอร์โบไม่อัดตราภูเขา 20 มิลครับไม่อัดขอบเหล็กตะแกรงเหล็กครับนะตัวนี้ตู้ sub bass 18 นิ้วนะครับ จะอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับส่วนตู้กลางดูตู้กลางครับ กลางตัวนี้เป็น V3 ครับ V3 เป็นรุ่น V3 ครับ พระอาจารย์อัปเดตขึ้นมาเป็นดอก 600 วัตต์ครับ อัพขึ้นมาเป็น 600 วัตต์เป็นรุ่นโกโบริ 600 วัตต์เพิ่มขึ้นมาก็ ดอกละประมาณ 500 บาทครับเพิ่มขึ้นมาอีกต่อใบครับจากชุดโปรโมชั่นชุดปกติก็ 135,000 บาทอัปเดตขึ้นมาก็ใบละ 500 ครับเพิ่มเป็นดอกโครงหล่อขึ้นมาอัปเดตคุณภาพขึ้นมา 8x8 นะครับวันนี้ sub bass 8ใบลำโพง ID ครับตัวนี้โครงหล่อนะอัดแน่นๆเลยตัวนี้ครับแล้วก็เสียงกลางเป็นรุ่นโครงหล่อ 600 วัตต์นะครับลำโพงโครงหล่อ 600 วัตต์นะครับตัวนี้คุณภาพรุ่น V3 ตัวนี้เนี่ยตั้ง stack ไว้นะครับเสียงกลาง V3 เอามาดูชุดหัวเครื่องครับมาดูหัวเครื่อง ต้องเปิดเบาๆนะตัวนี้ นี่ครับ สไตล์คลิปที่นี่คือไม่มีการตัดต่อนะครับ คือเอาอัดยังไงเอาอย่างนั้นเลยครับอ่ะเรามาดูชุดเครื่องครับชุดเครื่อง ชุดนี้เป็นรุ่น Mixer 16 Channel ครับตัวนี้อัปเดตขึ้นมาเลยลูกค้าจะได้เป็น USB เพิ่มเติมแล้วก็ทำเป็น USB เพิ่มขึ้นมาให้นะตัวนี้เป็นของ MG 16 USB ของ Microtech ครับตัวนี้มีทั้งหมด 4 กรุ๊ปนะครับเอฟเฟกในตัวนะครับมีทั้งหมด4 parametric ครับคอมเพรสเซอร์8 Channel แล้วก็ low cut ได้ถึง 80 เฮิร์ตซ์ครับลบได้ถึง 26 dB XLR แล้วก็ jack phone นะครับตัวนี้ได้ทั้ง 2 ฟังก์ชันนะครับแล้วก็ทั้งหมด 4 aux นะครับเนี่ย4 aux ก็คือเราสามารถตัดเอฟเฟกออกแล้วก็ทำเป็น4 aux หรือว่าทำเป็นเอฟเฟก ธรรมดาเลยก็ได้ครับตัวนี้แล้วก็มีหางของเอฟเฟกครับก็ DPS ตัวนี้ก็เช็ค slow นี่สัญญาณครับเช็คสัญญาณนี่ทั้งหมด4กรุ๊ปครับตัวนี้นี่4กรุ๊ป นี่ครับเอฟเฟกในตัวแล้วตัวนี้ชุดนี้นะครับทั้งหมด4 parametric ครับตัวนี้ 16 Channel USB ได้ครับตัวนี้เชื่อมต่อต่างๆ ก็ปลั๊กไฟโอ้วันนี้นะครับ นี่ครับไฟที่วัดตัวนี้ครับสุดยอดครับตัวนี้235ครับ ไฟถือว่าสุดๆครับตัวนี้ แล้วก็ไมค์ลอยตัวนี้ครับเป็นไมค์ลอยเป็นรุ่นจูนคลื่นได้ครับตัวนี้นี่นะฮะจูนคลื่นปรับความถี่ได้ครับตัวนี้ นี่ใช้ถ่าน AA ธรรมดาตัวนี้ ไมค์ตัวนี้เวลาคลื่นชนกันเราก็เปลี่ยนคลื่นใหม่ครับเปลี่ยนคลื่นใหม่โดย ไม่ต้องทำอะไรครับตัวนี้เปลี่ยนคลื่นใหม่ทันทีแล้วก็มี Cross EQ แล้วก็ Power Amp MT 440ครับตัวนี้ 4 Channel ขับที่ 4 โอห์มแล้วก็ MT 4800ขับที่ 4 โอห์มครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็แล้วก็ rack ตัวนี้เฉพาะเซตนี้นะครับ rack ตัวนี้แล้วก็จะกลับสู่ rack เดิมนะครับ เป็น rack pure Kevlar ตัวนี้คือ rack เราผลิตไม่ทันก็เลยใช้ rack ตัวนี้ของ PR มาใช้ก่อนครับแต่อยู่ในงบประมาณเดิมชุดนี้นะครับทั้งไมค์ลอยทั้งอุปกรณ์ rack 3ฝาสายทั้งหมด 15 เมตรครับทั้งหมด 8 เส้น นี่ครับ8เส้นครับ ทั้งหมด 8 เส้นครับตัวนี้อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟัง ซาวเป็นลายแห่ดูครับ เพราะว่า ส่วนมากก็นี่ครับประมาณนี้ครับทั้งหมด4 channel ครับเอา เราไปฟังเสียงครับฟังเสียงใกล้ๆกันครับฟังเสียง เราเดินดูครับเดินดูครับเดินฟังเสียงครับ เราเปิดให้ชมกันครับฟังเสียงกัน เป็นไงครับ ชัดดีไหมครับชัดดีไหมครับ เดี๋ยวลองเสียงใหม่เนาะเดี๋ยวลองเสียงใหม่เดี๋ยวลองเสียงใหม่เพราะ ชุด control เครื่องจะอยู่ด้านหลังครับก็ต้องวิ่งเดินมาหน่อยครับตัวนี้ไงชุดนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ 135,000 บาทอัปเดตขึ้นมาเป็นลำโพงโครงหล่อ600 วัตต์ก็เพิ่มใบละ500 บาทนะครับเพิ่มแค่ใบละ500 บาทก็เป็นลำโพงโครงหล่อ600 วัตต์ทันทีนะครับอัปเดตขึ้นมาจากลำโพงกิฟต์นะครับตัวนี้ก็อัปเดตขึ้นมาความเหมือนที่แตกต่างกับโปรดีทีเด็ด8x8 วันนี้เราอยู่ที่วัดศรีอะไรนะ
ศรีวิไล
วัดศรีวิไลครับ บ้านท่าซ่อน วัดศรีวิไลบ้านท่าซ่อนอำเภอ
ดงมะไฟดงไฟตำบลดงมะไฟ
อะไรอำเภอสุวรรณคูหาครับ
ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา
ครับอำเภอสุวรรณคูหาจังหวัด
หนองบัวลำพู
หนองบัวลำภูหนองบัวลำภูนี่ครับเราสอบถามอาจารย์ครับเป็นไงบ้างเสียงครับ สะเทือนดีไหมครับ
โอ้เสียงดีมากครับเสียงดีมากชอบจริงๆเลย
เสียงดีไหม สั่นเลยไหมครับ
สมราคาราคาไม่แพงเลย
สั่นเลยไหมครับ
นะ เสียงดีมากเลยชอบ ถูกใจมากๆเลย
นี่อาจารย์มือ mix ครับอาจารย์มือ mix ครับ
ครับสุดยอดครับ สายันมิวสิกซาวด์สุดยอดเลยครับ
เยี่ยม
ครับสั่นครับสั่นนี้ครับวันนี้ สะเทือนนี้ครับวันนี้ครับ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันไปดูหัวเครื่องก่อนครับฟังหัวเครื่องแล้วเราลองไมค์ครับ เพราะชุดเครื่องมันอยู่ด้านในครับเพราะกลัวฝนตกครับกลัวเวลาฝนตกฝนอะไรครับวันนี้ แต่ว่าตู้เราไม่กลัวเพราะตู้เราใช้ไม้อัดตามภูเขาครับ ใช้ไม้ตามภูเขา นี่ฟังเสียงไมค์ฟังด้านหลังนี่ก็รู้แล้วว่าเสียงมันดังชัดครับ
เช็คเช็ค สวัสดีครับสวัสดีครับทดสอบเช็คสวัสดีครับทดสอบเช็คเช็คทดสอบ สวัสดีครับสวัสดีครับ เช็คเช็คทดสอบทดสอบ เช็คสวัสดีครับทดสอบ
ไม่ชัดครับเนาะ ครับ
ทดสอบ เช็ค โหลด โหลด1 2 3 4 5โหลดเช็ค เช็คหนึ่ง
ครับ
เช็ค1 2 3 4 5สวัสดีครับ
สวัสดียกมือพร้อมไหม
<laughs> เสียงดีไหม
เชียงใหม่เคลียร์ใหม่เคลียร์มาก
1 2 3 4 5
เอาฉันจากอุบลมิวสิกซาวด์
ครับ เพื่อนครับ
เช็ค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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ดังเคลียร์ครับไม่เนาะ
ใช่
อาจารย์ไม่มันชัดมากครับ
เสียง
ครับเสียงครับเสียงใหม่ครับ
ดี
มันคือมันเคลียร์มันชัดหมดครับเสียงมันชัดหมดครับ
เสียงดี เสียงดีมาก เสียงดีมากเลย
เสียงใหม่
เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับ เสียง
เสียงไมค์จะชัดครับเสียงไมค์เคลียร์มากครับตัวนี้ผมเป็น
ลองไมค์ตัวที่สองหน่อย
ครับมันเป็นสีพาราเมตริกตัวนี้ครับตัวที่2ตัวที่1รองนะครับ <laughs> ตัวที่3เนี่ย
เออ
นี่ไม้ตัวนี้จุน
ไม่มีกี่ตัวให้กี่ตัว
2ตัวครับ2ตัวครับ
เช็คเช็คสวัสดีครับสวัสดีครับ ทดสอบเช็คสวัสดีครับทดสอบเช็คสี่ชื่อวอลจีสวัสดีครับ
ขนาดด้านหลังมันยังย้อนครับเนาะย้อนตามพื้นที่ครับ
พื้นที่
เช็คสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปต่อที่
ตัวจะเปลี่ยนนะ
อะไรนะ ไปที่วิเชียรบุรีกันต่อครับช่วงค่ำๆครับไปที่อำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์
ตัวไหนจะเปลี่ยน
แล้วก็อะไรนะ โคกสำโรงลพบุรีนครนายก นครปฐม แล้วก็อะไรนะชุดหนึ่งอยู่สระแก้วเนาะสระแก้วส่งท้ายครับวันนี้ก็หมดพอดีครับ อีก3วันครับน่าจะถึงที่อุบลแล้วก็จะเซตอีกหนึ่งเครื่องแล้วก็ฝากอีกหนึ่งทีมครับทีมงาน TD2 วันนี้ตอนนี้เราลงไปที่ภาคใต้ครับก็เตรียมส่งมอบนราธิวาสปัตตานีภูเก็ตพัทลุงนะครับก็อยู่ทางโซนใต้ก็ฝากพี่น้องติดตามด้วยแล้วกันวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ7ใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับวันที่7ครับวันที่7พฤศจิกายนนะครับวันนี้ที่ จังหวัดหนองบัวลำภูเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
กระเป๋าเปิดเลยมันจะเจอลิขสิทธิ์จนไหน
เปลี่ยน